โอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ progress ของหุ่นยนต์ไต่เส้นของผมนะครับ ก็อันนี้คือแผนงานเดิมเนาะผมวางแผนไว้ว่า week 1 week 2เนี่ยผมจะนำเสนอ week 3ผมจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ week 4ถึง9ผมจะเขียนโปรแกรมตัวหุ่นยนต์ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เจอก็คือผมเจอปัญหาค่อนข้างเยอะมาก อย่างจากที่พยายามหาว่าตรงไหนมันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้บ้าง แล้วผมก็เจอว่าเกือบทุกจุดมันเป็นปัญหาในอนาคตได้ เริ่มแรกผมเจอว่าเซ็นเซอร์ผมไม่สามารถตรวจจับได้ดี ผมก็เลยทำการซื้อเซ็นเซอร์ใหม่มาแล้ว แล้วก็ทำมันหาย พอทำมันหายเสร็จผมก็ต้องซื้อใหม่ พอซื้อมาใหม่เสร็จผมก็ทำมันพังด้วยเหตุผิดพลาดบางอย่าง แต่แล้วผมก็ต้องรอของซื้อใหม่อีกที หลังจากนั้นผมก็เจอปัญหาอย่างเช่นมอเตอร์สองข้าง มันหมุนที่ความเร็วไม่เท่ากัน อันนี้มันเป็นปัญหาที่ตัวผู้ผลิต ผมก็เลยลองติดต่อผู้ผลิตดู ปรากฏว่าของ out of stock ผมไม่สามารถสั่งชิ้นนั้นมาได้อีกแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องทำหุ่นยนต์ใหม่เพื่อที่จะให้มันรับกับเป้ามอเตอร์ใหม่ครับนี่ฮะ อันนี้คือปัญหาคร่าวๆที่เจอมาทั้งหมด <laughs> ก็จะมีอย่างน็อตเข้าไปติดในตัว servo แล้วก็ไม่สามารถเอา servo มาใช้ต่อได้ หรือเปลี่ยนตัว arm ได้ถ้ามันหัก ไอตัวเนี่ยครับ ผมซื้อ tachometer มา ก็เพื่อวัดรอบ พอวัดรอบเสร็จ ถ้าอาจจะเล็กไปหน่อยนะ จะสังเกตเห็นว่ารอบมอเตอร์ตัวหนึ่งผมมันวิ่งที่1,800อีกตัววิ่งที่3,100
โอ้โหโอ้สุดยอด
ที่ 7.4 โวลต์เท่ากัน ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะมีปัญหาที่ตัวมอเตอร์ ก็เลยโทรติดต่อแล้วเรียบร้อย กลายเป็นว่าไม่มีของผมซื้อตัวนี้ไม่ได้อีกแล้ว ทำให้ผมต้องเปลี่ยนตัวหุ่นยนต์ใหม่ ก็ step ถัดไปก็คิดว่าจะยังพยายามคงเหมือนเดิม แต่ก็คง delay ไปประมาณ7 week เนื่องจากต้องมาทำหุ่นยนต์ใหม่ ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับตัวหุ่นยนต์ใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ผมมักจะเหมือน พอเจอปัญหาพบปัญหาแล้วก็ไม่สามารถแก้ได้ก็ไป research research เสร็จมันก็จะวน loop เดิมประมาณ2-3รอบมาทำให้เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะครับ ก็คิดว่า week สัปดาห์ 9 ถึงสัปดาห์ 11 ก็น่าจะได้เขียนโปรแกรมตามแผนเดิม แต่ก็คงคิดว่าคงไม่น่าจะเสร็จเหมือนเดิม เพราะว่าเทอมนี้ผมต้องทำหุ่นยนต์ตัวใหม่ครับก็ขอบคุณครับ
จะทำตัวใหม่ไปเลย
ใช่ครับ ผมต้องทำใหม่เลย
สามเทอม
เพราะตัวนี้มันติดปัญหาอุปกรณ์ไม่ได้
มอเตอร์มัน fix size อะครับมันเหมือนว่า ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งมันใส่ร่วมกันไม่ได้เลย แล้วผมก็สามารถซื้อตัวที่ใส่แทนกันได้มาได้
เลยกลายเป็นต้องออกแบบรถใหม่
ใช่ครับ
ให้เข้ากับมอเตอร์ใหม่เลย
ตอนนี้ก็ออกแบบเสร็จแล้วครับไอตัวที่ไปปริ้นเมื่อกี้ก็เป็นตัว mounting ของมอเตอร์
มีอะไรซื้อไปบ้างเท่าไหร่บ้าง
ก็ตอนนี้มีซื้อตัวเซนเซอร์